สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาเอาไม่เหมือนเดิมวันนี้มาเอารังมิมครับอยู่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรังกันครับมีสองรังครับ รังแรกนี่ล้างไปแล้วครับนานจัดไม่ได้มาดู รังแรกล้างไปแล้ว ก็ไม่ค่อยใหญ่มากครับแต่ก็ แต่ก็ใหญ่อยู่ครับ ล้างไปแล้วโอ้น่าเสียดาย ว่าอีกรังหนึ่งยังไม่ล้างครับ อีกรังหนึ่ง อีกรังหนึ่งอยู่นี่ครับ รังนี้รังไม่ใหญ่ครับ เล็ก แต่หัวน้ำก็อุ้มๆนะครับหัวน้ำใหญ่อยู่นะ ครับ เตรียมอุปกรณ์กันเลยครับ นี่นะครับ ผมว่าจะขึ้นไปเอาลังล้างลงมาดู โอ้รังใหญ่นะครับเนี่ยรังล้าง แต่ไม่รู้ในกล้องมันเห็นชัดไหมอะ เดี๋ยว อีกสักครู่เจอกันครับ โอเคครับก็ รังแรกเอาลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เหมือนจะล้างแต่ไม่ล้างครับยังมีน้ำหวานอยู่นิดนึง นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรังที่สองกันครับ รังที่สองนี่ หลังบ้านครับเอาบันไดพาดขึ้นง่ายๆเลย โอเคครับเดี๋ยวผมเอารังนี้ไปเก็บก่อนเดี๋ยวว่าแล้วก็กลับมาเอารังนี้กันต่อครับ โอเคครับ เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วไปลุยกันต่อครับ แดดก็ร้อนร้อนวันนี้ ควันขึ้นแล้วครับ ควันนำไปก่อนเลยครับ นี่ครับโดนควันแล้วครับ นี่ครับ ค่อยๆถางเข้าไปครับทีนี้ โอ้ อืมร้ายอยู่นะครับเนี่ยบินสวนออกมาเลย ใส่ต้องเติมควันอีกสักหน่อย โอเคครับ อือหือ <laughs> โอเคครับ โอเค เดี๋ยวจะไปขูดอีก โอ้ย ตก ชนกล้องด้วยเมื่อกี้ อึ๊บ ไม่ขูดไม่ขูดโอเคครับได้ออกมาแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้โห เดี๋ยวเขย่าออกก่อนเลย ตรงล่มๆเลย เรียบร้อยครับหัวน้ำปิดตาค่อนข้างสวยเลยครับ มิ้มหลังบ้านครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับมาเจออีกรังหนึ่งครับโอ้โห ไม่คิดว่าจะเจอใหญ่มากครับ แต่ว่าไม่รู้ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเพราะว่ามันอยู่ลึกครับ ไม่คิดว่าจะเจอด้วย รังนี้ ต้องมุดขึ้นมาครับ <laughs> ดีเป็นกอไผ่ไม่ไม่หนามครับผมเลยเอา ถ้ากอไผ่ที่มีหนามเนี่ยโอ้ผมเลิก ครับ ถางเข้าไปอีกนิดนึงช่วงนี้ครับ เจอกันครับ ครับ ก็ เอาลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าขออภัยครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยต่อยหนักมากครับตอนจะเอารังออกมาเนี่ยครับ รังล้างครับได้แต่หัวน้ำหวานครับ ต่อยเต็มมือเลยครับ ต่อยเต็มมือเลยครับรังนี้ ตอนถางไม่ต่อยต่อยตอนจะเอารังออก เนี่ยครับรัง ล้างหมดแล้วครับ แต่ว่าหัวน้ำใหญ่ครับปิดตาสวยเลยครับ เนี่ยครับเทียบกับหน้าผม ครับก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ